นะ ต้องรอดูว่า combo stun รัวกับ Earth Spirit เนี่ยไปชนกับเลนแบทไรเดอร์เนาะ ชนกับเป็นเลนแบทไรเดอร์แล้วก็ทางนั้นทัชครับผมสงครามตัวเบียดนะ
The wind from their sails.
ผมว่า late game อ่ะมันเป็น late game แบบจัดๆเลย เอ้า ดาโด เอ็กซ์ ซี เจ ผม first blood ครับมาคู่กับทางด้านออร์เคิลนี่ยังเดือดอยู่แล้วไอชาร์ดเปิดกันไปโรริงมาต่ออีกทีผมแล้วใส่หินกับสโลไว้ดึงมาครับดึงหน้ายังมาต่อครับทัดตายซึ่งกันครับเปิดใส่ก่อน ไม่ได้เลยเพราะซ้อนกันอยู่ครับ สกอร์เป็นหนึ่งต่อหนึ่งครับห้านาทีผ่านไป สติกกี้ในพราม ลงเหนือไอชาร์ดเปิดกันมาผมไอชาร์ดบล็อกดึงกันไว้แต่ทางด้านโนของฝั่งซูเปอร์เรียบร้อยครับน้ำแข็งละลายเวฟฟอร์มคืนมาต่อครับทางด้านโนของฝั่งมาฟิงมาฟิงฆ่าแบร์ไรเดอร์ตายสกอร์เป็นสองสองด้านล่างนี่ยังไม่จบหรือเปล่าฮะมีฟอร์จูเนนลงไปที่ไฟบาย ยิงปาดเข้าไปฮะ ปั๊มยังมาต่อบอลไลนิ่งเปิดมาตีบอมลงไปครับซูเปอร์ตายโรริ่งมาครับผมพยายามจะสโนว์บอลหลบไปได้ผมสเต็ปบายสเต็ปครับทัดแล้วนี้คุยขวานมาย้ำต่อติดไปครับเกาะมานาดีโซนเนี่ยก็ใส่ครับโดนจับกลุ่มลงไปครับทางด้านโนของอาร์จีอาร์จีฟิลิกซ์ว่าไงโดนตีเป็นข้อตีเป็นข้อเข้าไปผมแล้วฟิลิกครับกิ้งหนีไม่พ้นครับผมเข้าขืนกันไว้สามมุมครับ อาเคนริงนะครับผมไอรอนวูดทรี เอาไฟไฟครับดึงกระชากครับผ่านกันมานี่ครับซุนโกคูหวังว่าจะมีทัวร์ third party ที่รองรับนะครับผมหาสล็อตดีๆแข่งทับซ้อนกันไปฮะแต่ใครล่ะจะกล้าทับซ้อน ดี พี ซี ครับนั่นแหละคือปัญหาคนจะดูไหมนั่นอีกเรื่องหนึ่ง โรลลิ่งยิงมาบทนั่นโทหลอดไปและปาทางด้านไอบลัสมาย้ำต่ออีกทีครับออราเคิลลงมาแตกหนึ่งยังไงดีครับใส่ด้าน ไอ ดี ซี ไอ ดี ซี โดนแทงกระหน่ำไปแต่ ไอ ดี ซี ยืนสู้กันอยู่มีไล่เมทิโอลงมาเต็มหัวเซนฟิลิกฟิลิกตายครับ จะเข้ามาโหมก็ผมเจอกระหน่ำแทงคืนกลับไปเฟรมเบรกน็อกแบกกลับมาไฟเผาจีไปเรื่อยครับผมและทางฝั่งนี้ครับยังไงดีทางด้านซูเปอร์ไม่รอดฮะ สกอร์เป็นเจ็ดต่อสามตัวแสดงว่าหุบไปเนี่ยวิหนึ่งก็ไล่เดินไปไล่เมทิโอได้พอดีครับ เฟรมิงแลโซจับล็อกเทนมอร์ฟิกไว้วอร์รันพันต่อยแล้วก็สโนว์บอลยัดหน้าครับก็อตคิงตายฮะ แปดต่อสามวันนี้ เอส เอ จี มาดีครับ โอ้โหสโนว์บอลก็ไปครับผมดุกแตกครับตอนนี้ รอใหญ่เลยครับผมใส่เต็มก็ดอกนี้เรียบร้อย killing spree ของทางด้านเนาะ นี่ฮะทัชผมใส่เต็มจัดเต็มนะเรดคิงนี่เข้ามาดุกแตกอย่างเดียวครับ หยอดคอสเมทิโอเจอแน่นอนก็อตคิงโดนนิดลิงเคนผมแล้วเฟมิงลาโซ่จับเต็มอีกแล้วครับ แหมอุตส่าห์มีลิงเคนก็ไม่พ้นเวฟฟอร์ไปแต่สโนว์บอลตามย้ำต่อวรพัฒน์ต่อยมาจังหวะนี้อันนั้นทีมไซด์ผังด้านแบทไปโดนหยอดเปียวเฟรมและซุนโกคูเอาไฟเผาตายครับเวียงขวานมาครับ ไอ ดี ซี ตีเซนไฟบายติดลูนครับผมจังหวะนี้เรียบร้อยครับ ไฟบายไม่รอดบอลเลนิ่งหนีไปก่อนครับนั่นเซนสึ ยังไงครับ ไอ ดี ซี ยังคงตามอยู่ครับตามไปสุดแล้วครับ
Is Dire going to let that middle tower fall?
ทางด้านเซนสึก็ถอยครับ อาเคนรูนใส่ไปแล้วซุนโกคูครับ Upper Division Lower Division ดูได้หมดนะครับเพราะว่าเดือดกันหมดครับวอร์พันต่อยมาจังหวะนี้ครับผมคุยขวานเปิดผ่านกันไปแม็กดีไทระเบิดมายิงอัดหน้าผมฟิลิกเรียบร้อยฮะ ความจริงจังมันจะเพิ่มขึ้นนะครับผมถ้ามีแต้ม ดี พี ซี ครับ ย้ำทุกคนว่าสมควรดูฮะต้องดูครับผม must see เฟรมเบรกน็อกมาดิดลิงเคนตาม นัดครับผมแล้วสโนว์บอลไปวอรัตพันต่อยหรือเปล่าไม่ต้องต่อยครับภูดาวครับผมต่อยไปก่อนหน้าแล้วดอมเนติ้งของนัททัศน์ครับ ไฟเออร์ไฟมาปิงไปเฟมิงแลโซลงต่อกระชากไส้ทางด้านโอของเอิร์ธสมิธตายครับ โดนยัดออบอัดหน้าครับผม อาเคนออกมันจะเป็น บี เค บี แล้วด้วยครับ โอ ดี ครับมา บู๊แหลกๆครับ
Is Dire going to let that middle tower fall?
เน้นทำเกมผมไม่เน้นฟาร์มครับ เอส เอ จี ปิดตำราไปครับผมของ Chinese Doto Best Dota
Under attack.
มีคลิปในเฟซเลยครับ search ดูดี search Google นั่นแหละ จับล็อกมาผมคนหนึ่งผมคนหนึ่งจับยังไงครับเข้าใจกันอยู่นะยังได้ผม damage ล้นๆไหมฮะ จัดการฆ่านั้นเอิร์ธสปิริตไปครับ ทางฝั่งแบทไรเดอร์โดนไซเลนผม มี บี เค บี ครับยืนสู้เซตสื่อสบายแต่ว่าไม่มีเฟมิงลาสโซที่จะ disable โดนไอชาร์ดบล็อกครับผมวอลพันต่อยไปจังหวะนี้ใส่นั่นเวทคิง เวทคิงเรียบร้อยเ อ้า
Dire's courier has been killed. Were you paying attention?
มานาขาดอยู่แปดครับ
You obviously weren't.
ผม ฝั่งด้านซูเปอร์เฟมิงลาโซครับจับล็อกลงไป ดึงผ่านกันไว้บอลพันต่อยมาต่อเรดคิงครับดูกแตกมาจังหวะนี้ ปั๊มจริงครับต่อเซนไฟบายผมเป็นไงต่อซุนโกคูครับเดินดึงดึงถอยผมเรียบร้อยฮะจอมิเนติ้งครับของด้าน ไอ ดี ซี ครับ วอลเทงไว้ไอพลานเปิดผ่านไปบอลด้านของ เอ็กซ์ ซี เจ เรียบร้อยครับดับเบิลคิวด้านก็อตคิงแล้วครับ อ้าว ยู ดี ได้สอง support มาฟื้นตังมาหน่อยฮะ ได้ตังมาพันเจ็ดครับผม
Dire are scanning for enemies.
บอลเลนิ่งปาดมาครับวอลเทคดึงกันไว้ครับแล้วก็ยังไงต่อเวฟฟอร์มาบุกใส่ก่อนได้เปรียบ บี เค บี เปิดไม่ทันแล้วตายครับโอดีฮะจังหวะนี้เจอโหมมาครับผมโหมโรเข้าไป กดบอลสมิธพยายามจะถอยเจอครับเซนที่ดักลงย้ำต่อตีเข้าไปอีกคลิกดาเมจ เอ็กซ์ ซี เจ เลือดเด้งมาแต่ก็ไม่น่าจะรอดผม ปั๊มยิงแตกกันไปครับ เอส เอ จี แตกพ่ายแล้วนี้
Tower is under attack.
ไว้มันถูกกฎหมายก่อนค่อยทำ <laughs> ปั๊มยิงมายัดต่อโรลลิ่งกิ้งผ่านไปเฟมิงลาโซ่จับล็อกกันไว้ครับทางด้านของฝั่งเนี่ยทัดตายครับและทีมไซปันย้ำต่อผมด้าน เอ็กซ์ ซี เจ ครับยืนรอดไปได้ บี เค บี เปิดมาไฟยกไฟฟิลิกครับผมโดนไปหนังและฟิลิกเจอไฟจีครับผมหน้าอัดขอบนะฮะเรียบร้อยไปดับคิวด้านซุนโกคู ดิดครับผมลิงเคนของนั่นมอฟฟิงกว่ามอฟฟิงเวฟฟอร์มถอยกลับแล้วก็วาร์ปทันหรือเปล่าเข้าไปเคาะไม่ทันครับ ไอ ดี ซี บี เค บี เปิดแล้วผมสุดโกงเฟเฟอร์ไฟครับผมแล้วก็ปาดมาเฟมิงแลโซจับเน้นๆครับผมตายเกิดครับ กระดูกแตกแล้วกระแทกหน้ากันต่อครับโดยเฮกลงไปครับปั๊มเป็นอย่างดีเต็มข้อผมดีโซนจัดการด้านไฟบาย บ๊ายบายไปแล้วฮะ ก็ยังสู้ยากครับผมถ้าไฟกันจริงๆมิติใหม่แห่งการสตรีมครับ
Radiant's top tower is under attack.
เฮกเปิดไปครับผม ยิงอัดลงเต็มก็ใส่ด้านผมไฟบาย
ใหญ่
โอ้โหกระดูกแตกแล้วอู้เมทิโอรอครับแต่ว่า timing ไม่ค่อยทันเท่าไหร่ ยิงยัดลงต่อดูยิงเป็นข้อครับผม ถ้ามันจะนิ่มขนาดนี้เอจิตหมดพอดีครับทางด้าน เอส เอ จี บี เค บี เปิดไว้ด้านข้างผมสับยับก็ใส่ด้านฟิลิกฟิลิกตายครับ และนี่เวฟหนีครับก็อดคิงโดนเฮกครับผมเปิดเฟรมเบรกมาเรียบร้อยว่ะมอฟฟิงโอ้โหปล่อยเซฟครับตัวแตก ศัตรูแตกพ่าย โอ้โหยังอยู่ครับ บี เค บี อัดกดทนโซ่กันเวทไปก่อน เอ็กซ์ ซี เจ ฟอสมิธไปเวฟฟอร์ มา
Radiant's top tower is under attack.
ก่อนตายก็ขอลากใครสักคนลงนรกคุมช่วยไปก่อนครับ ทางด้านของฝั่ง เอ็กซ์ ซี เจ ตัวแตกครับผม damage หล่นเนี่ยส่วนมอฟฟิงก็ตายฮะ เข้ามาอีกทีครับใส่หนักจัดเต็มครับไปที่แน่นอนทัดทัดตายหรือเปล่าได้ออราเคิลช่วย save สโนบอลใส่สองวอลพันต่อยไปหนึ่งครับผม และยังไงดีก็ชีวการไปไว้ จับผมช่วยแน่นออราเคิลไว้ก่อน save ดับเบิลโรลลิ่งจะ timing แต่ timing ไม่ดีเท่าไหร่ครับและนี่ฟิลิกครับ บี เค บี ครับพยายาม space ออกโทวอลอดอยู่ในกลางดงครับผมและมีแมทเดิลทรานอยู่แต่อีกเข้าไปแมทเดิลทรานสับยาผมกวาดหมดครับตอนนี้แต่สตอมไล่ดึงมาเกรดคิงตายเกิดผมทางด้านของดีสโตนหุบไว้ก่อนดีครับให้โทวอลอดฟื้นเลือดแต่โทวอลอดไม่ไหวครับผมหรือเปล่าโทวอลอดยังไปได้ทางด้านสตอมตามสตอมโดนดิเซเบิลดิเซเบิลยามโหลดดับเบิลคิวนั่น ไอ ดี ซี ครับ และนี่ซูเปอร์วาร์ปกลับเลยเจอวอลลันพันต่อยเต็มๆจากนั้นทัดสโนว์บอลย้ำต่อทัดก็เอาจะจัดจับหุบไว้แล้วปล่อยซึมแล้วก็เตรียมตัวตายครับทีมไวครับ ไอ จี สโนว์บอลวอลลันพันต่อยไปครับ ชีวการเปิดมาจากวันนี้ครับเวฟฟอร์มยังก็ต่อสับเต็มบอสสเปซจากเครื่องไว้ด้านนี้วอร์เทคดึงเข้าต่ออัดเทิร์นโอดีโอดีบีเคบีแล้วถอยมาก่อนครับ เดินหมุนวนอ้อมกันไปโอดีครับพยายามจะหนีหนีไม่พ้นครับผมผมตัวเองก็ไม่ได้ บี เค บี อยู่ยังซื้อเกิดมาสู้ย้ำต่อครับตายเกิดขึ้นมาครับอีกทีครับแล้วโทวอลอดปั๊มชีนได้ทันครับพี่ชายยังไงต่อเข้าฟาดกันต่อไปใส่ด้านของฝั่งไฟบายไฟบายไม่รอเฟเบกน็อกรอบนี้นะผมมอฟฟิงวาร์ปกลับส่วนด้านเอิร์ธสปิดตายครับ ยังซื้อเกิดได้ครับเอิร์ธสปิดแล้วก็เอเอส่วนสตอมครับยังอยู่มอฟฟิงไม่มี buyback แล้วมอฟฟิงไปตายที่ไหนอะ เหมือนจะกลับกลับได้เปล่าฮะโดนตันใหญ่ เมื่อกี้สตอมกลับแล้วเหรอดูผิดนะ
Dire's top barracks don't look good, Jim.
สาเหตุการตายก็คือเจอ Abyssal Blade ครับแล้วก็ Flaming Lasso บอกแล้วก็ Abyssal Blade stun แบบไม่หยุดนะ
Dire's top barracks has fallen.
โทรลอดโทรลอดนี่ควักหน้าไปครับ
Dire's bottom tower is under attack.
Dire just fortification.
ตี tower ครับ
Look at Dire's bottom tower dead.
ฟีสบอม โอ้ จี จี คอครับ อาร์ เอ็น จีก็เป็น SAG ครับ
And there goes Dire's bottom tower.
ชนะไปในเกมแรกครับ
Those with honor might pause here.
ฮีโร่แบบฟาร์มเยอะเกิน
Is Dire going to
ไปนะ
middle tower?
ตอนแรกผมเดาว่า SAG ภาพจะฟาร์มเยอะกว่า แต่ไม่ใช่ครับผม เหมือน SAG บูได้ดีกว่า เครดิต percentage นี่ต้องให้ทัดจริงๆฮะ playmaker ที่ทำเกมได้ดีมากๆครับในเกมนี้นะฮะฮีโร่มาเข้าทีจริงๆนะครับผม สามสองต่อสี่ก็จบเกมไปนะครับผมก็ถือว่าฟาร์มได้รวดเร็วเนาะขึ้นทางด้านคอนเมทิโอครับ ได้ทั้งขึ้นทั้งล่อง combo ดีนะ เป็นการหุบไว้แล้วก็ร่ายคอนเมทิโอ stun นะผม ใครมาใกล้นี่ bomb ulti ส่วนใหญ่นี่อัดทางด้านตัวของฝั่ง ฝั่งด้านตัว support นะเลื่อนน้อยๆนี่ใส่ไปก่อนนะครับเอาตังค์นะ มอฟฟิงเนี่ยถือว่าได้ลิงเคนไว้ฮะก็อดคิงก็ฟาร์มไวแล้วแหละเต็มที่แล้วครับ แต่ว่า มันก็ยังไม่เพียงพอที่จะ ไปบู๊นะครับผมช่วยทีมนะเวทคิงนี่จริงๆแล้วต้องมาแทงต้องมาชนนะฮะต้องมา gank ช่วยสตอร์มนะแต่ไม่ครับผม เวทคิงนี่ศูนย์เก้าเต็มๆเลย อารมณ์ประมาณว่า ทางด้านตัวของฝั่ง RNG วางไว้ว่าแบบมอฟฟิงลิงเคนก่อนแล้วขึ้นของ damage อะไรเงี้ยหรือมอฟฟิงขึ้นลิงเคนมาแล้วมา gank ช่วยอะก็ damage ไม่พออีกครับโทรหลอดไม่ตายสักตัวมีออร์เคิลคอย save ครับ แล้วก็มี ulti Battle Trance เงี้ย คือก็กะว่า เอ เอ ปา ulti ได้แบบเต็มตัวโทรหลอดเงี้ยแต่ยากครับผม โอ้มี blink ใหญ่ด้วย swift blink นะ จบกันไปดู damage นะฮะ สามหมื่นนะโทรหลอด ตีบ้านไปอีกยี่สิบ เค โอ้ gosh ไปเดี๋ยวรอรอดูกันต่อในเกมสองครับ เกมสองเริ่มแล้วด้วย